มีไอไม่เคยมี Idol ไหมในอดีต มีนักมวยที่เป็นแบบที่เป็นตัวอย่างเป็นตุ๊กตาว่าโหวันหนึ่งเราอยากจะเอาเขาเป็นแบบอย่าง เราอยากจะเป็นแบบนั้นมีบ้างไหม
อ่า มีบัวขาว
อืม
มีแสนชัยครับที่ที่ชื่นชอบเป็นระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
ไปไหนต่างชาติแล้วเขาเคารพ
อือฮึ
แบบเคารพมากๆอะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกชอบ
อ่ะพูดพูดถึงพี่บัวขาวหน่อยทำไมทำไมถึงยกพี่บัวขาวเป็น Idol คนหนึ่ง
เออผมชอบเอ่อการฟิตซ้อมของเขาเขาคือเขาเต็มที่แล้วก็เขาเป็นคนแรกเลยมั้งที่นำวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามา
ครับ
ครับแล้วก็สรีระร่างกาย body เวลาเขาต่อยอะเท่อะชอบเขาเท่ดี
อืม
ผมช่วยง่ายเขาเท่ครับ
อือฮึ อ่าแล้วสำหรับพี่แสนชัยล่ะ
อ่าผมชอบสไตล์เขา
อ่าฮะ
สไตล์แบบฝีมือแล้วก็มีลูกเล่นมีเขาเรียกว่ามีจุดขายของตัวเองผมชอบ
ครับ อืม
เก่ง
คือสองคนเนี้ยต้องบอกว่าแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยพี่บัวขาวจะมาในแนวของความเท่
ครับผม อ่า
รูปลักษณ์ภายนอกความเป็นแบบโหคนไทยนักมวยไทย
ครับ
แต่ว่าพี่แสนชัยนี่คือเป็นมวยแบบสไตล์ฝีมือไปเลย
ครับ ฝีมือเลยจ๋าเลยครับ
อืม
คนละสไตล์